ขอต้อนรับสู่อาณาจักรแห่งความสุขที่แสนอร่อยกับดิฉันเก๋กัญชดาภาค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือขนมลูกชุบ ขนมชั้นและวุ้นค่ะ
ลูกชุบยุคใหม่ เก๋ไก๋สุดจี๊ด จุดประกายชีวิต สร้างเศรษฐกิจสตาร์ทอัพ
ที่ดีใจมากเพราะว่าเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ
ว้าว
จากผลสำรวจล่าสุดระดับโลกเลยค่ะ ประเทศไทยคว้าอันดับหนึ่งประเทศที่น่ามาเยี่ยมชมมากที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลย
อ้าว
หัวเราะแล้วผิวสวยรวยเสน่ห์จริงหรือเปล่าคะคุณ
สุขภาพดีอีกต่างหากนะคะ
อ่า
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับดรปอวิรินทิรานาทองบ่อจรัสและผมไฮสุริธรในรายการ
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันนะคะ กับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ โชว์ทุกโชว์ที่มาในรายการของเราครับ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณแบบนี้เล
ว้าวว้าวว้าวว้า
ย นี
ว
่
กรอบเงินสำหรับสุดปังพลังฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะเป็นความภาคภูมิใจที่ทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันค่ะ
ครับ
และคนตัดสินพร้อมอยู่แล้วด้วยค่ะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ใช่ครับ
รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้รู้สึกว่าจะหวานแน่ ๆ ในห้องส่งของเรานะครับ
นี
เพราะวันนี้บรรยากาศความหวานของลูกชุบ
่
จะมาเต็มบรรยากาศเลยสำหรับวันนี้
อื ม
จัดมาเลยครับ
นี่แหมอาจารย์นี่เขาเรียกว่ารู้ความลับเราไปหมดเลยนะคะ
ได้อยู่แล้ว เก่งมาก
ลูกชุบที่อาจารย์พูดค่ะ ทุกคนรู้จักกันดีปกติแล้วน้องไฮชอบกินลูกชุบรูปทรงอะไรคะ
ใช่ครับ รูปทรงผลไม้เลยครับชอบ
อ๋อชอบผลไม้
ใช่
แต่พี่ปอชอบพริกค่ะ
พี่ปอ ฮะ
เพราะอะไรบอกพริกเนี่ยบอกว่าต้องเผ็ดใช่ไหมแต่กัดไปปุ๊บหวานค่ะ
อ่า หวาน
นั่นคือเสน่ห์ของลูกชุบนะรูปทรงต่างๆ
<laughs> ใช่ครับ
แต่วันนี้ไม่ธรรมดาลูกชุบกลายเป็นน้ำพริกกะปิได้ค่ะคุณ
เดี๋ยวนะพี่ปอพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริง ๆ เลยเดี๋ยวเห็นกลางรายการนะคะเป็นทั้งน้ำพริกกะปิเป็นหมูสะเต๊ะได้ด้วยอ่าและที่สำคัญต้องรู้ว่าเขาจะเป็นสุดปังหรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันนะคะ
โอ้ ครับ อ่า อืม ครับ
กับซ่าแซบโชว์วันนี้ที่มีชื่อว่า
โชว์ที่มีชื่อว่าขนมไทยเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครในช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อาณาจักรแห่งความสุขที่แสนอร่อยกับดิฉันเก๋กัญชดาภาค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือขนมลูกชุบ ขนมชั้นและวุ้นค่ะ ทางเราของเรามีนะคะ ลูกชุบน้ำพริกปลาทูค่ะ ทานน้ำพริกปลาทูแล้วไม่อ้วนนะคะ ลูกชุบลูกชิ้นค่ะกำลังร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกชุบหมูสะเต๊ะค่ะ ลูกชุบข้าวหมูแดงค่ะ ข้าวร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็วุ้นค่ะ วุ้นปลาน้อยนะคะ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยค่ะ ขนมชั้นดอกไม้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ นักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยนะคะ ขอเป็นของฝากกลับบ้าน และทั้งหมดนี้เป็นความภาคภูมิใจของร้านเรานะคะ ขนมไทยเก๋ไก๋ด้วยไอเดียในรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ค่ะ
โอ
สุดยอด้เลยค่ะ สามร้อยสิบสาม นิวโชว์ขอต้อนรับคุณเก๋กัญชดาภาพูนผล สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับ
นี่คือแบบ
สวัสดี
ครับ
เรียกได้ว่าถ้าให้ช้อปปิ้งนะนี่อยากกินหมูสะเต๊ะก่อนเพื่อนเลย
ผมขอจองเป็นลูกชิ้นได้ไหมฮะ
เหมือนมาก
นี
เหมือนมากจ่ริงๆนะคะเนี่ยถือว่าเป็นไอเดียที่สร้างสรรค์มากๆย้ำอีกครั้งนี่คือขนมค่ะ
ค่ะใช่
ใช่ครับ
เป็นขนมลูกชุบที่ปกติเราจะเห็นแบบนี้เนาะนี่ค่ะเราจะเห็นแบบนี้เลย
อ่าสีสันอันนี้ที่เราคุ้นเคยกัน
เป็นผลไม้ชนิดต่างๆใช่แล้วแต่วันนี้ออกมาเป็นโอ้โหเรียกว่าทั้งน้ำพริกปลาทูก็มา
ครับ ครับ
ทั้งลูกชิ้นก็มานะคะไอเดียเหล่านี้ทำมานานกี่ปีแล้วคะ
ประมาณตั้งแต่ปี หกสาม ค่ะ ปลายปี หกสาม
อ
อ๋อเส้นทางแห่งความสำเร็จในธุรกิจยาวนานเดี๋ยวเราต้องตามลุ้นให้กำลังใจคุณเก๋กัน
ื ม ครับ ใช่ครับแต่ก่อนหน้านั้นครับ
ค่ะ
เราต้องขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับขอให้คำคมวรรคทองนะครับว่า ลูกชุบยุคใหม่ เก๋ไก๋สุดจี๊ด จุดประกายชีวิต สร้างเศรษฐกิจสตาร์ทอัพ
โอ้โห
โอ้โห อาจารย์ก๊อฟบอกว่าเป็นเศรษฐกิจสตาร์ทอัพนะคะเดี๋ยวสักครู่อาจารย์จะมาอธิบายว่าเศรษฐกิจสตาร์ทอัพนี่คืออะไร
ใช่ครับ
แล้วก็จะมาขยายคำคมวรรคทองด้วย
ครับ
กระซิบนิดนึงพูดถึงเศรษฐกิจตัวเลขรายได้เป็นยังไงบ้างคะต่อปีค่ะต่อปี
ต่อปีเหรอคะ
ครับ
หรือ
ก็เป็น เป็น ก็เป็นหลักแสนเหมือนกัน
โอ
หลักแสนเลยเหรอ
้
โห
ต่อปีหลักแสนแล้วต่อวันต่อวันก่อนเลยหารเฉลี่ย
ต่อวันเคยทำได้สูงสุดก็ เก้าพันเจ็ดร้อย ค่ะ
โอ้โห
ว้า ว
แต่ไม่แต่ไม่ได้นอนนะคะ
เอาละ
อ๋อ
อ่ะ
ไม่ได้นอนไม่ได้นอนแต่ได้ตังค์นะคะอ่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปกันข้อมูลกันนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักโฆษณาสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
กับช่วง สามร้อยหกสิบองศา ทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์นะคะ จะเป็นการกลั่นข้อมูลจากโชว์ชุดการแสดงให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราในวันนี้
อา
เพราะฉะนั้นเราต้องลุ้นกันว่าวันนี้คุณเก๋นะคะ จะได้สุดปังหรือว่าซูเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการ
ใช่ครับแต่ก่อนหน้านั้นเรามาถามคุณเก๋ก่อน
ใช่ ต้องมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินก่อนนะคะว่าก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของธุรกิจขนมทั้งลูกชุบเอยขนมชั้นแล้วก็วุ้นด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าชาวต่างชาตินี่ซื้อกลับประเทศไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเก๋ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นพนักงานบริษัท เป็นไฟแนนซ์ค่ะ สิบห้า ปี แล้วก็มาทำแ
อืม
อ๋อ
ฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็มาต่อจากตรงนี้เลย
ก็เรียกว่าเคยทำอาชีพอื่นมาก่อน
เป็นพนักงานบริษัททั่วไป
ก่อนที่จะมาทำข่นม
ใช
ใช่ครับ
จุดเปลี่ยนตอนนั้นเป็นยังไงคะ
คือเราอยากจะฝึกสมาธิเราด้วยไงคะการทำขนม
ค่ะ
อืม
เนี่ยได้สมาธิดีมากเลย แล้วทำให้เรา
อ๋อ
อ๋อ
ใจเย็นขึ้น
อ๋อ
คือ
ใจเย็นขึ้นแล้ว
คือยังไงครับ คือก่อนหน้านี้ คือพี่เก๋เป็นคนใจร้อนหรือเปล่าครับ?
ใจร้อนค่ะด่า
โอ้โฮ
<laughs>
ด่าลูกน้องนี่แบบ
โอ
โอ้โฮขน
สุดยอดเลย
๊ยอุ๊ย
ลุกเลย
ไม่อยากอยู่ใกล้เลยกลัว แต่ว่าไม่ต้องแล้ว
<laughs> เพราะว่า
เพราะตอนนี้คือน่ารักแล้ว
ใช่
เออ
อา
ใช่ค่ะ
อยู่กับขนม
ใช่ค่ะ
เอางี้ แต่ผมอยากรู้ครับว่า ทำไมอยู่ ๆ พี่เก๋ถึงเลือกทำขนมเป็นแบบพวกลูกชุบขนมไทยแบบเนี้ยครับ
อา
คือ
มีไอเดียอะไรครับ?
เราเห็นว่าลูกชุบเนี่ยมันสามารถเข้ากับขนมไทยได้หลายแบบ เช่น
อืม
อืม
แต่งหน้าเป็นขนมชั้นก็ได้
ครับ
ค่ะ
เป็นคัปเค้ก ก เล็ก ๆ ก็ได้
อื
อืม
ซึ่งลูกค้านิยมชอบ
ม
บางทีก็ เขาก็เอาไปถวายพระ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็น
ค่ะ
เอ่อ ปั้นในรูปแบบของ เขาเรียกว่า อ่า ไอเดีย เขาเรียกว่าอะไรนะ ประยุกต์อะค่ะ
อ
อา
ประยุกต์
า
ได้หลายแบบ
ได้หลายแบบ
ใช
ครับ
แล้วออก่มาเป็นข้าวหมูแดงก็มี อ่า น้องฮายโชว์ข้าว
ใช่
นี่เลยครับ
หมูแดงค่ะ
เนี่ยค่ะ ลูกค้าชอบเอาไปไหว้เจ้า
อันนี้คือ
อันนี้
ฉีกมาก
อ๋อ
ๆ เลยครับฉีกกฎมาก
เหรอคะ
ๆ กับการที่แบบเป็นลูกชุบ อันนี้คือพี่เก๋แบบคิดค้นเองหรือว่ายังไงครับ?
ใช่ค่ะ ใช่ๆ
อ้อ
คือคือเทศกาลต่างๆ
สวยมาก
ก็คือนำไปประกอบพิธีสำคัญอะไรด้วย ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทั้งหมดนี่เลยค่ะ ของ
แล้วก็เป็นของฝากของที่ระลึกได้หมดเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วตอนที่บอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประเทศไหนคะ
ก็คือจีน ไต้หวัน ไต้หวันนี่ขอว่าให้ส่งไปต่างประเทศ
อ๋อ
ไปประเทศเขาเลยได้ไหม
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เขาบอก เราบอกว่าไม่ได้หรอก เพราะว่าค่าส่งมันแพง ที่ไต้หวันเขาก็มีขายค่ะ
ครับ
แต่ว่าแพงกว่าเรา สามสี่ เท่า
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ถือว่าตรงนี้แหละจึงเป็นที่มาของธุรกิจสตาร์ทอัพที่อาจารย์ก๊อฟให้คำจำกัดความไว้
คำคมฟักทอง
ค่ะ
คือทุกคนมีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ขอแค่มีไอเดียสร้างสรรค์
แต่ว่าต้องมีความอดทนค่ะ
อาอ๋อ ทำไมทำไม
อืม
อันนี้ผมอยากรู้มากเลยทำไม
เพราะว่าใช้เวลา หนึ่ง ค หนึ่ง วันแปดชั่วโมง
อ่ะ อย่างสำรับนี้ สำรับนี้ใช้เวลาขนาดไหนคะ
ครับ
แปด ชั่วโมงค่ะ
น้ำพริกปลาทู
แปดชั่วโมงเลยเหรอครับ?
น้ำพริกปลาทูทำทั้งหมด
ใช่
แปด ชั่วโมง ราคาค่ะ ราคาสินค้า
อันนี้ พันสอง ค่ะ รวมทั้งหมดเลย
อา
รวมทั้งหมดนี้ พันสองร้อย รวมโอ้โห รวมทั้งจานที่ใส่ด้วยโอ
ใช่
ครับ
้
ผมว่าไม่แพงเลย
เราขาย
ไม่แพง
ล ขายทั้งเซตอย่างงี้เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าจะได้หิ้วง่าย ทำง่าย เอาไปฝากได้
ครับ
เป็น
อ๋อ ขายทั้งเซ็ตก็คือให้ ให้ทั้งจานแบบนี้ไปเลย
แล้วก็รวมกล่องแบบนี้เลย
อา นี่คือแพ็กเกจจิง
อ๋อ
ใช่ไหมครับพี่เก๋
ใช่ๆ
อ๋อ
โอ้โฮ แล้วตอนนี้คือใช้พนักงานคนงานเท่าไหร่คะที่ที่
ในครอบครัวดีกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นคนอารมณ์ร้อน
อ๋อ
ถ้าอยู่กับหลาย ๆ คนแล้วก็แบบว่า
เลยเอาคนในครอบครัวมา
ใช่ คนใน
ที่รู้ใจกันนะ
อ
ใช่เราว่าทำ
คะ
า
งานแบบเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะทำในครอบครัว เพราะว่ามันร้อนด้วยนะคะ มันเปิดแอร์ไม่ได้ต้องทำ เพราะว่าไม่งั้นขนมจะแตก
อ๋อ
อ
ค่ะ แล้วมีวิธีเก็
อืม
า
บรักษายังไงคะ ถ้าเป็นของตกแต่งบ้าน
ของตกตกตกแต่งบ้านยังไงคะ
คือแต่ว่าเราไปไปวางไว้ในตู้โชว์อะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ได้ทนนานไหมคะ หรือว่า
อ๋อ ถ้าอยู่ข้างนอกอะ ถ้าเป็นอากาศแบบนี้อยู่ได้ สาม วันค่ะ แต่ถ้าอยู่ในตู้ตู้เย็นนี้จะ
สามวัน
เจ็ด วันบวก ๆแต่ว่า
อ๋อมัน พูดพูดไปคือของกินไงมันคือของกิน
ผมขอลอง ผมขอ
ได้
ลืมลืมขอโทษ
ลองชิมได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ ๆ
อ่า
อ้าวพี่ไฮจะชิมอะไรคะ
นี่ครับ ผมจองลูกชิ้นเอาไว้เหมือน
อื้อฮื
เบรกที่แล้วนะครับ ผมขอลองชิมนะครับ
อทุกคนต้องอิจฉาน้องไฮแน่นอน
อย่าลืมจิ้มนะคะ
อืม
เออจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม
อุ้ย หอมมาก
ใช่ค่ะหอม
อันนี้อัน ที่หอมคือมันมีกลิ่นเทียนเล็กๆนี่คืออะไรครับ
ใช่กลิ่นควันเทียนไงคะ อบควันเทียน
มันมันคือสูตรอะไรเหรอครับ
เป็นขนมไทยๆต้องอบควันเทียนอยู่แล้ว
ก็สูตรไทยโบราณ โบสูตรโบราณ ลูกชุบจะเป็น
อ๋อสูตร
อบ
สูตรโบราณ
โบราณ
ควันใช
เลยค่ะ
อืมอร่อยมาก
่ค่ะเอาหมูดิฉันเอาหมูสะเต๊ะบ้างดีกว่าคราวนี้
ได้เลยครับ
อา
อืม
จิ้มน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะจิ้มอาจาดนะคะจิ้ม
อ่
ค่ะ <chuckles>
อาจาดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ
า ครับ
อื
เอาละครับผมว่าเรากลั่นข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ม
ผมว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์กอล์ฟครับ คอมเมนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ขอนิดนึงก่อนไปถึงอาจารย์ก๊อฟย้ำอีกครั้งที่บอกว่ารายได้ต่อปีต่อเดือนต่อวัน
ครับ ได้ครับ อ๋ออ่า
อีกทีนึงค่ะ
ก็รายได้ก็คือขึ้นอยู่กับความขยันของเราด้วย
อืม
ถ้าเต็มที่ก็วันละ สามพัน สามถึงสี่พัน ได้แต่ถ้า
อืม
อืม
ช่วงเทศกาลเนี่ยค่ะ เป็นหมื่นก็มี ท่านหลาย
อืม
ๆ คนก็ หมื่นสอง หมื่นสาม
ค่ะ
แต่ถ้าทำคนเดียวนี่ทำสูงสุดได้ เก้าพันเจ็ด
โอ้โ
อ่
<chuckles> ทำคนเดีย
ฮ
า
ว
สุดยอดเลยนะคะ
เอาล่ะ ผมว่าอาจารย์ก๊อฟหนักใจแล้วล่ะ แต่ก่อนที่จะไปตัดสินนะครับ
ค่ะ
เรามาขยายคำคมอีกสักรอบนะครับ ลูกชุบยุคใหม่ เก๋ไก๋สุดจี๊ด จุดประกายชีวิต สร้างเศรษฐกิจ สตาร์ทอัพครับ อาจารย์ก๊อฟครับ
ขอเชิญค่ะ
ครับก็ต้องเริ่มต้นที่คำคมวรรคทองนะครับว่านี่คือแนวคิดของการนำขนมไทยโบราณ ตั้งแต่สมัยอยุธยาก็คือลูกชุบครับ
ไม่ค่ะ ต้องหิ้วขึ้นเครื่อง
ซึ่งก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ท้าวทองกีบม้าครับ ซึ่งเอาตัวของขนมโปรตุเกสมาปรับประยุกต์เป็นขนมไทยลูกชุบนะครับ ซึ่งขนมของโปรตุเกสเรียกว่ามาซิปานนะครับ ซึ่งเป็นการเอาอัลมอนด์มาบดละเอียด แล้วก็ปั้นนะครับ แล้วก็ชุบเป็นขนมหวาน พอมาที่เมืองไทยก็นำถั่วเขียวนะครับมาบดและปั้นเป็นลูกชุบที่เราเห็นนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับว่านี่คือขนมไทย ตั้งแต่โบราณสมัยอยุธยา และนำมาผสมผสานกับการปรับปรุงโฉมใหม่ เอาของคาว เอาของเช่นดอกไม้ดอกมะลิมาเปลี่ยนปรับเป็นลูกชุบแทนที่เป็นลูกชุบที่เราเห็นปัจจุบันคือ ผลไม้ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยแนวคิดไอเดียเนี่ยเก๋ไก๋และสุดจี๊ดและทำให้เกิดธุรกิจแนวใหม่ครับ ธุรกิจแนวใหม่หลังๆ คนจะเรียกว่าสตาร์ทอัพก็คือเริ่มต้นจากคำภาษาอังกฤษว่าการทำธุรกิจใหม่แล้วจะเป็นสตาร์ทอัพแต่ว่าสตาร์ทอัพนั้นจะเป็นคำที่พูดถึงการเติบโตแบบก้าวกระโดด มีการเติบโตอย่างโดดเด่น และนำแนวคิดผสมผสานมาใส่ในผลิตภัณฑ์นะครับ ดังนั้นแนวคิดใหม่ที่เอาของคาว เอาพวงมาลัย ดอกไม้ หรือขนมต่างๆ มาปั้นเป็นลูกชุบนั้น ถือว่าได้ไอเดีย ได้แนวคิดของคำว่าสตาร์ทอัพการตั้งธุรกิจใหม่ที่มีแนวคิดแปลกๆ และมียอดขายโดดเด่น เริ่มต้นก่อนนะครับว่าขนมหวานไทยนั้นจะมีมูลค่าประมาณหมื่นล้านบาท การที่แนวคิดนี้ได้เอาสิ่งต่างๆมาทำให้คนเกิดเอ๊ะชาวต่างชาติจะเห็นว่าเอ๊ะนี่คือขนมหวานหรือนี่คือของคาวนี่คือดอกไม้หรือนี่คืออะไรทำให้แนวคิดนี้สุดเก๋ไก๋ครับต้องยอมรับว่า โชว์ชุดนี้ถือว่าเยี่ยมในการที่จะสร้างความเป็นไทยสู่สากลสามารถส่งออกได้แต่ต้องขอชื่นชมก่อนนะครับว่าลูกชุบเริ่มต้นที่ครูที่สอนคือนายคชา และลูกชุบนี้ของนายคชาก็มาที่ของคุณเก๋นี่แหละต้องบอกนะครับว่าโชว์ชุดนี้รวมเสร็จแล้วผมขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้ สุดปังพลังฮอต
เย้
ว้าวยินดีด้วยครับพี่เก๋คร
ขอแสดงความยินดีด้วยนะค
สวัสดีครับ
ั
ะ
บ
ต้องบอกอย่างนี้เลยอาจารย์บอกว่าฝากคุณเก๋ให้กำลังใจคุณเก๋ด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ
ขอเชิญเลยนะคะรางวัลนะคะ มอบให้กับพี่เก๋ของเรานะคะ
ครับ
ลูกชุบวันนี้ออกมาเป็นรูปทรงต่างๆ ในอนาคตอาจจะถ่ายทอดความเป็นไทยได้มากขึ้นนะคะกับการ
ใช่ครับ
create สร้างสรรค์ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และเราจะพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตาม
News Update ครับ และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
คุณเก๋ยังอยู่กับเราจนถึงท้ายรายการนะคะ วันนี้ยินดีด้วยกับสุดปังพลังฮอตเดี๋ยวกลับมาค่ะ
พลังฮอต
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะเป็น
ครับ
News Update ที่ดีใจมากเพราะว่าเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ
ว้าว
จากผลสำรวจล่าสุดระดับโลกเลยค่ะ ประเทศไทยคว้าอันดับหนึ่งประเทศที่น่ามาเยี่ยมชมมากที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลย ไปดูกันค่ะ
อื ม
นิตยสาร ซี อี โอ World Magazine นิตยสารด้านธุรกิจชื่อดัง ได้มีการเก็บข้อมูลจากความเห็นของผู้อ่าน สองแสนหกหมื่นห้าพัน คน ในการจัดอันดับประเทศในโลกที่ควรเยี่ยมชมที่สุดในชีวิตปี สองพันยี่สิบสี่ ผลปรากฏว่าประเทศไทยติดอันดับหนึ่งจาก หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ด้วยคะแนน เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งห้า ตามมาด้วยประเทศกรีซนะคะ คะแนนอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสองสองและประเทศอินโดนีเซียอยู่ที่
อื ม
หกสิบห้าจุดหนึ่งห้า ค่ะ นอกจากนี้นิตยสาร ซี อี โอ World ยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าประเทศไทยของเรานั้นประกอบกันด้วยความหลากหลาย อย่างเช่นสถานบันเทิงยามค่ำคืน
ครับ
อาหารอร่อยศิลปะและวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา
อืม
แหล่งช้อปปิ้งยอดเยี่ยม แม่น้ำลำคลองที่คดเคี้ยวอย่างสวยงาม รวมถึงวัดวาอาราม
อืม
ตลาดกลางคืน ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติที่มาเที่ยวที่ประเทศไทย สุดๆไปเลยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีจริงๆ
ครับ
เพราะเราคืออันดับหนึ่งจาก หกสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกเลยนะคะ
ว้าว ครับ เรื่องของผมก็เหมือนกันครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกันครับพี่ปอครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปลุกกระแสยืนหนึ่งเรื่องกินของภูมิภาคตะวันออก Kick Off ฤดูกาลผลไม้ไทยด้วยกิจกรรมครับ อร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวน พร้อมชวนออกเดินทางสัมผัสเสน่ห์ของดินแดนบุรพาตลอดทั้งปีเลยด้วยนะครับ นายสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ท่านได้บอกว่าภูมิภาคภาคตะวันออกเนี่ยนำเสนอมิติแห่งประสบการณ์ท่องเที่ยวภาคตะวันออก ผ่านแนวคิดหลัก ยืนหนึ่งเรื่องกิน สุดฟินเรื่องเที่ยว เต็มเหนียวเที่ยวสายศรัทธา เรียนรู้เรื่องรักครับ ชูจุดขายความอุดมสมบูรณ์ของซอฟต์พาวเวอร์ F Food อาหารการกินของดินแดนบุรพา ภายใต้คอนเซปต์ครับ Colorful บุรพาสีสันตะวันออกครับ เอาใจสายกินครับ วนไปทุกสวนเลยนะครับ จังหวัด เก้า จังหวัดนะครับ เริ่มจากจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว และสมุทรปราการครับ
นั่นคือ News Update ของเรานะคะ ตอนนี้ขอส่งเสียงเลยบอกว่า ฮ่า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 หัวเราะหัวเราะ
ทำไมครับ เอาหัวเราะอารมณ์ดี
หัวเราะแล้วผิวสวยรวยเสน่ห์ค่ะคุณ
อ่า
จริงหรือไม่ต้องติดตามนะคะ
ครับ
ในช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
ไปกันเลยครับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
สามร้อยหกสิบ องศากับคุณปุ๊พัชรินพรนาทองบอจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> น้องไฮ
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
อ๋อ ฮ่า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 
อ้าว
หัวเราะแล้วผิวสวยรวยเสน่ห์จริงหรือเปล่าคะคุณ
สุขภาพดีอีกต่างหากนะคะนะคะ
อ่า
แล้วก็เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์แห่งการหัวเราะโลกอ่
โอ
มีวันหัวเราะโลก
า
้
ทุกวันอาทิตย์เขาเรียกว่าอาทิตย์ที่หนึ่งของเดือนพฤษภาคมอ่าเขาให้เป็นวันหัวเราะโลกนะคะ
ด้วย ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ
อืม
และปัจจุบันนี้นะคะจะบอกให้นะว่ามีชมรมหัวเราะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นชมรมที่เกี่ยวกับการหัวเราะนานาชาติเนี่ย หกพัน กว่าชมรม
โอ
โอ้
อ่านะคะ
้
แล้วสำหรับประเทศไทยเราเองเนี่ยคะเรื่องของการหัวเราะเนี่ยนะคะก็ท่านศาสตราจารย์ดรวัลลภปิยมโนธรรม ซึ่งท่านเป็นนักจิตวิทยาที่ชื่อดังมากๆเลยนะคะซึ่งท่านก็ได้คิดค้นศาสตร์ของการหัวเราะบำบัด
ครับ
ซึ่งท่านก็คือได้ทำงานแล้วก็เผยแพร่ตรงนี้เนี่ยจากศูนย์ให้คำปรึกษาและพัฒนาศักยภาพมนุษย์มสวนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคืออบรมคนไปเยอะมาก
อืม อืม
เป็นเรื่องของการหัวเราะแบบบำบัด ซึ่งมันต่างกัน หัวเราะด้วยความที่อารมณ์ขัน เขาเรียกว่า
ค่ะ
หัวเราะแบบเจออะไรหัวเราะแบบว่ามีเรื่องตลกแล้วหัวเราะเนี่ยมันคนละอย่างกัน
อ๋อเท่ากับว่าหัวเราะแบบ
อันนั้น
อ๋อ
feeling
ใช่ อันนั้นก็มีสิ่งกระตุ้นใช่ไหมคะแต่ถ้าหัวเราะบำบัดอ่ะไม่ต้องมีสิ่งกระตุ้นอารมณ์
ครับ อ๋อ
อ่าเป็นเรื่องของการที่เขาเรียกว่าเป็นการทำหัวเราะกับโยคะประกอบกัน
อ๋อ
ยังไงครับ
ทั้ง อวัยวะต่างๆในร่างกายรวมทั้งระบบประสาทแล้วก็ระบบการหายใจต้องไปด้วยกันด้วยอ่า
อ๋อ
อืม
มาฝึกกันนะคะ ซึ่งมีโดยเบื้องต้นเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวอวัยวะอยู่ สี่ ส่วนก็คือเป็นท้องเป็นอกเป็นคอแล้วก็เรื่องของใบหน้าด้วยนะคะ
ครับ
อย่างเช่น O กับ
อืม
R เนี่ยท้องต้องขยับเสียง R อกก็ขยับขยาย ส่วน U กับ
อืม
A นะคะ U กับ A ก็คือคอเนี่ยจะเปิดโล่ง
เอาใหม่เอาใหม่ ช้าๆนิดนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะเราทำพร้อมกันคุณ
อ่าค่ะ
ครับ
ปุ๊บอกว่า
ใช่
โอ จะช่วยให้บริหารท้องงั้นก็หัวเราะแบบโฮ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 อย่าง
โอท้อง โอ
มัน
โอ้โฮ
นี้ใช่ไหม
มีเทคนิคค่ะพี่ปอมีอยู่เจ็ดเทคนิคเราบอกว่ามีอวัยวะเคลื่อนไหวสี่
อะทำยังไง อา
สี่ส่วนเมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าเจ็ดเทคนิคการหัวเราะและท่าทางประกอบไปด้วย
อืม
อย่างที่หนึ่งท้องหัวเราะจะต้องกำมือระดับท้องหายใจค่ะพี่ปอ
ฮึบทำไปพร้อม
อาค่ะ
แล้วหายใจด้วยแล้วก็โอ
กันนะครับ
แล้วก็ขยับมือขึ้นลงโอ
โอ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 
โอ
โอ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 
โอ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 
ๆ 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 ๆ
แบบนี้ส่วนอย่างที่สองก็คืออกหัวเราะ
โอเค
ครับ
อกหัวเราะนี่ต้องกางแขน
อกหัวเราะ
น้องน้องน้องไฮอยู่มุมอ่ะกางแขน
อากางแขนแล้วก็
กางแขนแล้วก็ยกระดับอกนี้นะคะ แล้วก็ R ค่ะเสียง
ค่ะ
R แล้วก็แบบว่า
อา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 
อา
R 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 R
อา
อาอา
R ขยับขึ้น
ๆ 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 ๆ
อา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 
ลง ต่อไปก็เป็นส่วนคอนะคะ
ครับ
ต้องทำเหมือนหัวเราะด้วยไหมอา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 อย่างงี้นะคะอา
ต้องค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ต่อมาเป็นส่วนคอนะคะ ยกมือระดับอก แล้วก็นิ้วโป้งชี้ไปข้างหน้าแบบนี้นี่แบบนี้กำกำมือแบบนี้แล้วก็
อ๋อแล้วก็ทำ
ทำเสียงอูนะคะ ขยับตามจังหวะอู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 แบบนี้
แล้วหัวเราะสิคะโอ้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  ทำเหมือนหัวเราะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะต้องออกเสียงอูใช่
โอ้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 อาน้องน้องฮายแสดงหน่อยค่ะ
อ่าแบบนี้นะคะ
อา หัวเราะหัวเราะอูอู
อ่ะต่อมาค่ะ เป็นในส่วนของใบหน้าจะหัวเราะทีนี้ก็คือการใบหน้าหัวเราะเราจะเห็นว่าเวลาเรา
อืม
ครับ
ไปล้อเล่นกับเด็กๆ เราจะชอบทำแบบนี้ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
มันคือขยับนิ้วไปด้วย
อ
อ่านะคะขยับ
อ๋อ
ืม
นิ้วตรงนี้ต้องทำเสียง A ค่ะ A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 
เอ๊ะๆๆๆ
เอ
อ่าเหมือนขยับนิ้วแบบนี้
ๆๆๆๆๆแล้วจะช่วยอะไรคะ
ตรงนี้นะคะก็จะช่วยบริหารนิ้ว แล้วก็หัวเราะนั่นคือใบหน้าได้
อืม
แล้วเปิดคอให้โล่งด้วยเหรอคะ
หัวเราะด้วย ได้ช่วยด้วย
เอ๊ะๆๆๆๆๆเปิดคอ
อ
เอ๊ะ
ให้โล่งแล้วก็บริหารใบหน้าด้วยใช่ไหมคะ
า
เอ๊ะเอ๊ะนี่คือน่าจะเป็นหน้ามากกว่าค่ะพี่ปอค่ะ
อา
ถ้าคอนี่คือจะเป็นอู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 แบบนี้อ่า
อืม
ก็คือทวนอีกครั้งมี O R U A นะคะหัวเราะแบบโอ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 
ใช่ค่ะ ใช่ ต่อมาต่อมาก็จะมีเรื่องของไหล่หัวเราะไหล่หัวเราะนี่คือ
โอ้
อา
ต้องขยับไหล่เหมือนว่ายน้ำด้วยเอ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 แบบนี้นะคะ
ครับ อืม
และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น
สมอง สมองเหรอครับ?
เป็นสมองค่ะสมองหัวเราะเนี่ยปกติแล้วเวลาเรามีความเครียดนะคะ
ครับ
เราก็จะปิดปากใช่ไหมทีนี้เนี่ยสมองเราจะโล่งได้ด้วยวิธีไหนต้องเสียงอึค่ะ
อา ครับ อือ
อ่าเสียงอึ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 ต้องปิดปากด้วยนะคะต้องปิดปากแล้วก็ทำเสียงอึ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 แบบนี้
อ๋อ ครับ อื
หัวเราะแบบนี้ค่ะ
ม
สมองเราจะมีความเขาเรียกว่ามีความสั่นสะเทือนพอมันสั่นสะเทือนนั้นมันจะคลายมันจะโล่งนะคะ
อา สบายหัว
ใช่แล้วก็สุดท้ายคือการหัวเราะทั้งตัวค่ะน้องไฮ
โอ้ ง่ายอันนี้ดูง่าย
หัวเราะทั้งตัวนี่เหมือนว่าต้องกระโดดไปด้วยแบบอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ อา
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นเทคนิคง่าย ๆนะคะที่เราจะหัวเราะและบำบัดซึ่งมันต่างกัน
ครับ อา
กับการหัวเราะธรรมดาอ่าค่ะ
ดีมาก ๆ เลยอะครับ
โอ้โฮนั่นคือรักสุขภาพสามร้อยหกสิบของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณเก๋ ซึ่งวันนี้ได้ไปสุดปังพลังฮอตและเป็นกำลังใจให้คุณเก๋ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่านอกจากจะทำเป็นรูปทรงต่างๆนะคะลูกชุบไปเป็นหมูสะเต๊ะเป็นข้าวหมูแดง ต่อไปถ้าเกิดว่าถ่ายทอดลูกชุบให้เป็นเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไทยมากขึ้นนะคะ
ครับ
เรารอลุ้นให้กำลังใจถ้าทำได้เมื่อไหร่มารายการเราเลยนะคะ และนี่คือตัวอย่างไม่ว่าจะมาเป็นโชว์แบบกลุ่ม แบบเดี่ยวแบบนี้ร้องเล่นเต้นแสดงมาโชว์ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยกันค่ะ
ครับ
ทุกๆวัน
จันทร์อังคารพุธพฤหัสครับ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ทางช่อง เก้า กดหมายเลข สามสิบกลับมาพบกันใหม่ครับในรายการสามร้อยหกสิบ
สามสิบค่ะ สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศา
องศานิ
นิ
นิ
ว
วโชว์
วโชว์
โชว์สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ